ทุกค
ดู
น
ทุกคนดูแบบบรรยากาศดีนะ คือลมเย็นมากจริงๆ คือลมพัดนะคะ
อ่ะปาพี่
เตี้ยมีอะไรเตี้ย
พาเซนเดินเลยพาเซนเดินรอบเลย
นี่คือเรากวาดเรียบร้อยมาก
ว้าว
เออเดิน
อุ้ยแม่ นี่ทุกคนที่นี่นะคะเขามี
มาพี่ซิน
เดี๋ยวนะ
ก็พาเดิน
ที่นี่เขามีเป็นดินน้ำลมไฟด้วยนะคะ ลืมบอกนี่เรากวาดแล้วนะคะ สะอาดเลยนะคะ นี่นะคะ
เสียไปช่วยกวาด
ก็จะเป็นประมาณนี้
แล้วก็เราจะพาไปขึ้นข้างบน
ที่คือสวยเลยนะคะ
เราจะพาไปขึ้นข้างบนกันนะคะ
นี่น้องกระต่ายน้อยด้วย นี่ขอบๆเขาก็จะมีเป็นกระต่าย
ที่นี่มีกระต่ายรูปปั้นเยอะมากเลยนะคะ
แล้วก็มีเสือ
ใช่ เป็นรูปปั้นนะคะ
นี่ค่ะทุกคน ถ้าเกิดเรา
นี่แล้วก็มีธาตุต่างๆน้องเสียธาตุอะไร
แม่
ย่าธาตุดินใช่ไหม จินนี่ใช่ เราธาตุลมจินนี่ก็ธาตุลมนะคะ
เอ้ยถ้าคอย
เซียน่าธาตุน้ำอันนี้ธาตุไฟ
เพราะว่าขยะบอกไฟ
ธาตุไฟคือ ธาตุไฟ
ธาตุไฟคือธาตุความดัน
ไม่เอาไม่เอา นี่นะคะทุกคนบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
เฮ้ย
นี่จะลม
นี่น้องเซียก็เป็นธาตุดินไปดูธาตุดินก่อนดีกว่า บรรยากาศประมาณนี้ลองเดินไปลมนี้ตรงนี้มา
คือเรากวาดแล้วนะคะซึ่งใบขยะแบบ
คือกวาด
เดินจะพาไปเดิน
ใบไม้มันหล่นเนาะ
นี่ค่ะบ่อน้ำสวยเลยนะ
ทั่ว
ด้วยความที่ที่เนี่ยใบไม้เยอะนะคะ แล้วก็ต้นไม้เยอะค่ะ
ใช่
นี่
หายไปแล้วนะ
ใช่ที่จริงพี่เราบอกว่าที่จริงตรงนี้ต้องเป็นบ่อน้ำแต่
แน่ๆเลยแต่มันแห้งแล้วแบบเราเดินไป
น้ำน่าจะแห้งแล้วนะคะ
บ่อน้ำอะไรมีย่าง
สวยนะเฮ้ยถ้าไปตรงนั้นสวยเห็นไหมตรงนั้นน่ะ
ใส่น้ำ ได้ยิน
สวยเลยนะ
มีป่าด้วยนะคะนู่นค่ะ
น้ำเขียว
ฟัง
ทุกคนเราเห็นบ้าน
กล้องไม่โฟกัสอะ เฮ้ยสวยอะ
ทุกคนตรงนู้นเราเห็น
ชอบอะ
ชอบอ่ะ
ทุกคน ห้ามปีนเด็ดขาดเลยนะจ๊ะทุกคนเฮ้ยทุกคนเห็นนี่ด้วยนะ
ต้นไม้มันเยอะนะคะช่วงผมก็เลยปลิวมาเนาะ
นี่นะคะกล้องไม่โฟกัส
ระวังโทรศัพท์หล่นนะจ้าหนู
น้ำก็เลย
กล้องไม่โฟกัสอีกแล้วนะคะ ทุกคนโอเค
กวาดต้องกวาด
ทุกคน
อันนี้ก็เป็นทางเดิ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงนี้กัน
นของเรานะคะ ช่วงวันปีใหม่ก็เรามาทำบุญกัน
ตรงนี้คือธาตุลมนะคะนี่เห็นไหมใช่ไหม
ธาตุลม นี่นะคะอย่าเอาให้ดู
ลมกลายเป็นลอยแล้วจ้า
นี่นะคะ
นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพา
ลมนะคะ
มา
ก็จะเป็นรูปประมาณนี้นะคะ เรากับพี่ธาตุลมเนาะ
ทุกคน
แล้วก็แม่ด้วย
จะพามาดูตรงนี้
ที่
โอเคนะคะ
มาไหว้ได้นะ
ธาตุลมก็จะเป็นรูปอย่างนี้เนาะเขาเรียกว่ารูปคล้ายๆกับพายุนะคะธาตุลมนะคะ
ไหว้พระ
นี่บ่อลมนะคะ
เป็นแบบว่าเหมือน
และลงมาอีกนะคะ ลงมาอีกก็คือธาตุน้ำของน้องเซียนา
และลงมาอีก
เซียนาธาตุน้ำเนาะ
ก็จะมีขยะเต็มเลย
เซียนาธาตุน้ำนะคะ
เดี๋ยวจะลงไปอีกรอบนะคะ
เมื่อกี้เซีย แล้วของเซียล่ะ
แย่เลยมันเอา
เซียธาตุดินใช่ไหม
ใช่
เราเมื่อกี้เราธาตุลมก็อยู่ฝั่งนู้นแล้ว แล้วก็ธาตุน้ำของน้องเซียนานะคะ เซียนาธาตุน้ำใช่ไหม ใช่นี่ก็จะเป็นข้างๆของเขาก็จะมีเป็นน้ำนะคะ
มีน้ำนะคะ
ประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ
อุ้ยน้ำ
สวยเลยนะคะ ทุกคนเป็นน้ำเนาะ
อาบน้ำ ทุกคนเลยมา
บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้มีลูกน้องหมาด้วยเชีย นี่อ่ะพี่เราถือบ้างเนาะ
เดี๋ยวเราจะพา
พี่เราบอกว่า ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้ถือนี่บ่อน้ำนะคะนี่ค่ะทุกคน
ไม่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดินตอน
ว่าช่วงนี้กำลัง
บ่อน้ำ นี่เขามีเขียนอยู่นะคะ
เน้น
เป็น
ตะกร้า
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่าย
บ่อน้ำแล้วก็บ่อลมแล้วก็บ่อไฟ
ตะกร้าใครเหรอ
บ่อน้ำบ่อลมบ่อไฟไปหาพัดไปหาบ่อดินกันบ้าง
ค่ะ ทุกคนเนี่ย
หรือว่าตอนที่น้องกวาดหรือเปล่า
ไม่เห็นเราอยู่ในคลิปปะแปลว่าเรา
หรือว่าใช่ตอนที่เดี๋ยวดูก็กวาดใช่ตอนที่เรากวาดอ่ะ
ช่วงนี้ เมื่อกี้พูดว่าไปถึงไหนละ ถ้าคนไม่ค่อยเห็นเราในคลิปนะบางทีนะ
ของด้วย เรา
ช่วงไหนก็คือไม่เห็นก็แสดงว่าเรา
แคสเกมนะคะทุกคนเขา
แต่คือไต่แรงอยู่ค่ะดันแรงอยู่
เอา นะสบาย
เดี๋ยวหัวนะคะ
นี่ก็จะเป็นเสือนะคะ
ก็เลยไม่ว่างนะคะ นี่
เสือเนาะ
รูปปั้นที่นี่เยอะมากนะคะถ้าแบบมองแบบ
มาดูรูปปั้นกันดีกว่า
จากรอบๆกำแพงพวกนี้คือเยอะมากๆเห็นปะ
โอ้โหตัวใหญ่มาก
พวกแกดูพวกแกดู
อ้าว
ไม่หาย เอาแม่ไปยืนนู้นไป
ไม่
แม่เราหายแล้วค่ะจังหวะนี้
เดี๋ยวไปอีกรอบเหรอ
เดี๋ยวไปดู ธาตุดินบ้างนะคะ
อ๋อข้างล่าง
เอามาข้างล่างเอาไปข้างล่างเอาไปข้างล่าง
อ๋อไปข้างล่าง
แล้วธาตุดินอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า
ถ้าดินอยู่ตรงนู้นนะคะ
ใช่ใช่ใช่ธาตุดินอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวซูมเอา
นู่นธาตุดินนะคะ
จะได้ไม่ต้องเดินลง
นู่นจะเป็นธาตุดินนะคะ
โอ้ เห็นไหม
นี่นะคะ
ซูมขนาดนี้ถ้าอ่านไม่แบบไม่เห็นก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ
ธาตุดินนะคะ ครบ ครบแล้วใช่ไหมคะ
เข้านะคะ
ดินน้ำลมไฟครบแล้วนะคะ โอเคไปได้ใช่ไหม
ให้อ้อมลงไปนะคะแล้วก็
มากันนิกาสามพัน
แต่รองเท้าไว้ฝั่งนู้นนะ
เซน่ามาด้วยเซน่าไม่ได้ถ่ายนะคะแล้วเซน่า
เดินลงบันไดคือแบบ
เดินได้แต่เดินบันไดไม่ได้เนาะ อ่ะ แล้วแกล้งน้องเฟียเหรอเนี่ย
ทุกคนจะสรรหาทำตามนะ
สงสารเฟีย
มีสิทธิ์โดนแม่ด่าเยอะมาก
เฟีย อยู่ทางนี้ ทุกคนคลิปแรกที่เราแกล้งเฟียค่ะไปดูเฟียดิเฟียเข้ามาดูด้วยนะคะ
ไปไป
เร็วเร็ว โอ้โห คนจะอยู่
ไปค่ะ
มีลูกหัวใจ
นายยิ้มมาหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เราลืมรองเท้า
ยิ้มหน่อย ไป
ต่อไปก็จะไปวัดเอามาแล้วต่อไปก็จะไปวัดอะไรคะ
ถ่าย
วัดหัวหินนะคะเขา
ไปกินข้าวก่อนต่อไป
ไม่ใช่ผมลืมรองเท้าอ่ะ
นะคะฝั่งนู้น
จะเดินยังไงอ่ะ
ก็ต้องอ้อมไปค่ะ
อุ้ยเปียมาเร็ว
มาดู ขออนุญาต ถ่าย ตัดออกกันดีกว่าไป โหดิ
โอ้ย
หินเยอะมาก แต่ชินแล้วค่ะที่โรงเรียนเยอะเกิน เรียนชินแล้ว
อ๋อ
เห็นไหม
เจ็บปวด
เรียบร้อยค่ะ ดำแน่ๆ
มีความเจ็บปวด
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์กด
แชร์กด subscribe ด้วยนะคะอ่ะทุกคนค่ะทุกคนน่ะเป็นอยากเขาเรียกว่าอะไรนะธาตุอะไรกันบ้างนะคะคอมเมนต์บอกหน่อยพวกเราอะธาตุลมนะคะเราธาตุลมนะคะ
นี่ค่ะน้องคอนแล้วจับได้
เดี๋ยว
<laughs> <laughs> โอเค bye bye ค่ะ
ไอ้เซน่าล่ะ
อ่ะซูมก่อน
เดี๋ยวไปดูเซน่าก่อนอ่ะ
เดินดีๆนะ
ทุกคนเซน่าน้อง
กล้องจะสั่นนิดนึงนะ
ไม่ได้ถ่ายด้วยเลย
ไหนชนะยิ้มหวานสิ
สวยดิยิ้มสวย จ้าก่อนจ้าผู้ชมก่อน
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าเอาสวยจ้าก่อนจ้าก่อนจ้า
จ้าก่อนจ้าก่อน จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าไง
จ้า
จ้าก่อนเลย
จุ๊บหนุน
จะลง
โอ้อ่อนล้าไม่เป็น
สวย
น่ารักไปบ๊ายบายค่ะ
ไปไป
พุงพุง
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดไลค์เยอะๆอย่าตอบ
อ่ะบ๊ายบายค่ะ
QA เอ้ย Q&A ด้วยนะ ใครมีคำถามอะไรเขียนได้ Q&A ค่ะ
จะมีคนถามพวกเราดีๆ จะมีคนถาม